ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น
เรามาที่สวนเราอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะจะมาเตรียมที่ให้เขาไถ แปลงนาที่เราเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เผื่อว่าลุงกับน้องสาวนะคะ จะเอาเมล็ดฟักทอง ถั่วฝักยาวเอามาหว่านทิ้งไว้เผื่อได้เก็บกินค่ะ แล้วก็พามาดูอันนี้เคยทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ต้นยูคาลิปตัสที่แม่ปลูกไว้ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว ตอนนี้มันใหญ่มากคือหนึ่ง น้องไม่มีเงินนะคะ ที่จะ เลื่อยเป็นแผ่นกระดาน ถ้าเรามีเงินเลื่อยเป็นแผ่นกระดานอันนี้นะคะ ได้บ้านสวนหลังใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องไม่มีเงินจ้างเลื่อย ก็เลยจะประกาศขายให้แม่ค่ะ เผื่อว่าใครสนใจ ในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นไม้ต้นใหญ่มากค่ะ ไปดูกันค่ะว่าใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ ลำต้นนะคะ ตรงสวยมากๆ
เห็ดป่าสวีเดน
ต้นใหญ่แบบนี้นะคะ มี10ต้น แล้วต้นเล็กๆอีก 4-5 ต้นค่ะ ดูค่ะ อุ้ย โอบพอดีนะคะ 50 เซนติเมตรได้ รอบหน้าของมันนะคะ 50 เซนติเมตรได้ เป็นแผ่นกระดานใหญ่มาก พี่ๆน้องๆ หรือเราจะเก็บไว้เลื่อยเองวะเนี่ย ค่าเลื่อยมันก็แพงนะคะ แต่ตอนนี้เราขายก่อนค่ะ ใครจะซื้อแล้วให้ราคาแบบ สมเหตุสมผล แม่ก็จะขายนะจ๊ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่แบบนี้มี
ออกจากบ้านเข้าป่า
10 ต้น
มาไกล
ต้นเล็ก
โลกสดใส วิตได้เรียน
3 4 ต้นค่ะ ส่วนต้นเล็กนะคะ ก็คือไซส์ไม่เต็ม 1 คนโอบค่ะ ประมาณครึ่งของต้นใหญ่เมื่อกี้นะคะ อีก 4 ต้นรวมกันแล้วเป็น 14 ต้นจ้า
เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
หักมันเหนียวแล้วไงต้นนั้นเก็บยังไม่ได้เลย นี่เราก็ห้อยมาตรงเนี้ยน่ะ
ไหน
ไม่มันไม่
มาเป็น
จริงๆมันไม่ลง
มาดามบ้านนา
มันแข็งแข็งไปเลยอ่ะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดนสายลมเย็น
บอกแล้วไม่เชื่อเรา
มาไหม
ร่าเริงชัดเจน
มาไหม
ดังทานตะวัน
ไป มาไหม
เริงร่าชัดเจน
จบกัน
เช่นทานตะวัน
ฟันแน่เลยไหม
มาดามบ้านนา
อุ้ยดอกแครเต็มเลย
แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา
เออแต่มันเหนียวมากเลยนะ
แต่คน
แห่งพื้นป่า
ก็หนักมากเลยนะ
สวีเดน
โอ้
เป็นมาดามบ้านนา
หักเลยแหละ
สายน้ำเห็ดป่า
เอามีดนะ ตัดเลยก่อน
นั่นแสงตะวัน
เออเอามีดเลย
เป็น
กิ่งเดียวนั่นแหละ
มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน
เออโอ้ย ใช่แล้วก็
เห็ดป่าสวีเดน
มีดตังสงสัยบ่นว่าไม่คมว่ะวันนี้คมเชียว
อ๋อเนี่ย ได้แล้วจ้า เพกาค่ะอุ้ยลูกกำลังสวยเลยอ่ะ นี่ ฝีมือ
ใครรู้วิธีเก็บก็บอกเราด้วยนะเราไม่รู้
ครูแก่น อะไรนะ
ใครรู้วิธีเก็บก็บอกเราด้วยนะเราไม่รู้
<laughs> อุ้ยเสียดายดอกมันเลยแกเอ้ย
ออกจากบ้านเข้าป่า
ดอกมันเอาไปต้มจิ้ม
มาไกล
มีดอกด้วยค่ะนี่ค่ะพาเก็บเพกานะคะ
โลกสดใส ชีวิตได้เรียน
อร่อยมากเลยนะคะ บ้านเราเรียกปีกกาแต่ภาษาภาคกลางคือเพกาค่ะ
เห็ดป่าเห็ดพึ่งวาน เห็ดมันปูยาหมอนคลุม
อย่าบอกตาเด้อ ตัดยอดเลยคอยดูว่าแม่จะเสียดายหรือเปล่า แต่กิ่งเดียว
ไม่เสียดายเพราะว่ามันดอกมันแค่นั้นนี่ไงอันนี้เราก็ดอกมันเราไปต้มจิ้ม
อ๋อไหนขอดูหน่อย
เดินไกล
นี่ค่ะ ดอกมันนะคะส่วนวิธีการกินบ้านวันคือเอาไปย่างค่ะ
ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร
จุด ย่างเตาถ่าน แล้วก็จิ้มน้ำพริก น้ำพริกกะปิก็แซ่บ
เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล
เดี๋ยววันนี้ตำน้ำพริกกะปิอีกรอบหนึ่งนะคะ พาเก็บเพกา
พื้นป่าฟ้าไกล
แล้วเมื่อกี้เห็น
นั่นแสงตะวัน
ไอเนี่ยแก่นดอกแคเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บดอกแคต่อ เพกาเหรอ ดูวิธีเก็บยอด เก็บดอก <laughs> ดอกแคนะคะ แบบนี้เลย ยากนัก <laughs> ลูกมีแต่ตัวเตี้ยๆ ยากนัก เก็บแบบนี้เลยค่ะ ต้นเดียวพอ เราไม่อยากให้มันยาวอยู่แล้วนะคะ นี่เหลืออีก 3-4 ต้นแม่อย่าเสียดาย สูงไปแล้วก็เก็บไม่ได้นะคะ นี่เลยจ้า ดอกแคจิ้มน้ำพริกอร่อยมากค่ะ
ทานตะวัน มา
ยอดมันก็กินได้
ดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา
โอ้ยยอดเหนียว
แห่งพื้นป่า
ขนาดหักยอดยอดเขาก็
สวีเดน
ใบ
เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน
เก็บไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่เก็บ คนที่เขาขับรถผ่านไปมาเขาก็เก็บนะคะ
มาดาม
ตัดเลยที่เหลือก็แบ่งเขากิน แบ่งกันกินค่ะ
บ้านนา
แกงส้มไหมเนี่ย
เห็ดป่าสวีเดน
ปลาสลิดทอดก็เป็นตาแซ่บเด้
บูว่าปลาสลิดทอดเถอะ
เห็ดป่าสวีเดน
แกงส้มนะถ้าเป็นน้องชายทำก็เป็นปกติ
แกงส้มดอกแคเนี่ยนะ แซ่บ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวานเห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
ไปดูแปลงที่เราให้เขามาไถค่ะ เขามาไถแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เอาที่สูบน้ำ มาเปิดน้ำใส่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาผักบุ้งแก้วมาลงให้แม่นะคะ ก็จะต้องมีคนมาเปิดน้ำใส่ผักบุ้งแก้ว นี่ สะอาดเลยจ้า อาทิตย์ละครั้งเปิดน้ำใส่นะคะ เอาเขายังไม่ได้ไถเขาแค่เกรด
เป็น มาดาม บ้านนา
แกเข้าใจถูกหรือเปล่าล่ะว่าเราให้ไถน่ะ
เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
ผักเก็บยอดกระถินค่ะ 2-3 ยอด นี่ จิ้มน้ำพริกปลาทูนะคะ กินกับส้มตำเดี๋ยวนี้แหละ น้องสาวบอกแซ่บเลยค่ะ ต้นมะลิที่เราดูคราวที่แล้วแล้วมีดอกนะคะ แล้วมันแตกยอดแบบนี้ แบบนี้เรียกว่าสวยมากค่ะ คือใน1ปีแทบจะทุก3เดือนเรานะคะ จะต้องมาเอาใบมันออกทั้งหมดค่ะ แล้วก็ ขุด พรวนดินรอบๆต้นใส่ปุ๋ยรดน้ำเพื่อให้เขาแตกยอดออกมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะได้เก็บดอกอีกรุ่นหนึ่งประมาณนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะสวนของแม่เป็นแบบนี้ เรายังไม่มีเวลามาทำให้เลยนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์น้องสาวหยุดจริงๆวันมาช่วยเขาได้ แต่บังเอิญว่า มันตรงกับวันพระตลอดเลยค่ะ เขาก็ต้องไปขายดอกไม้แล้วมาทำคนเดียวแบบนี้ <laughs> ไม่ไหวค่ะ ยอมแพ้จ้า มีมะลิเกือบ50ต้นที่นี่นะคะ เกือบ100ต้นได้ค่ะ พี่ๆน้องๆ ถ้ามันออกเยอะจริงๆ แม่เคยเก็บได้ 5-10 กิโลเลยนะคะ ก็เป็นเงินเป็นรายได้เสริมอย่างดีเลยค่ะ
ป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน
ในขณะที่มานั่งดูน้องสาวนะคะ <laughs> ปล่อยให้เขาเคลียร์พื้นที่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ขอนั่งก่อนนะคะ วันก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ คือตรงนี้พี่ๆน้องๆหลายๆคนบอกว่า ไม่อยากให้มันหลุดมือเลย มันเป็นทำเลที่สวยมาก ใช่ค่ะ มันเป็นทำเลที่สวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมค่ะว่าที่ตรงนี้วันไถมาแล้ว1รอบนะคะ แล้วก็เอาไปแบ่งให้พี่ๆน้าๆน้าๆแม่ๆทุกคน เสร็จแล้ว อันนี้มันเป็นการจำนองรอบ2ที่คุณสามีวันน่ะ หลังจากเรียกว่าหลังจากที่เราได้มันมาเป็นกรรมสิทธิ์ เขาไม่เห็นด้วยนะคะ ที่วันจะไถมันมาอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากให้ทุกคนที่ร่วมกันสร้างหนี้ช่วยกันไถ แล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับวันเลย แต่ ถ้าสาเหตุมันมาจากแม่ป่วย เพราะว่า แม่นะเขาก็พูดนะคะว่าถ้าเขาไม่ป่วยก่อนที่เขาจะป่วยเขาหาเงินได้ค่ะ เขาได้เงินเดือนจากวันนะคะ เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวัน การกินอยู่ของเขาทุกวันเขาจะไปตลาดตอนเช้า เพื่อที่จะเอาของในสวนเนี่ยไปขาย ได้วันละ 300-400 บาทค่ะ แม่บอกบางวันที่มะลิออกดอกเยอะ ได้วันละพันค่ะ เป็นรายได้ที่ดีมากนะคะ แม่เขาก็ว่าถ้าเขาไม่ป่วยหนี้มันจะไม่สูงเพิ่มขึ้นแบบนี้ แต่เพราะเขาป่วย น้องสาววันนะคะ เป็นคนเดียวจริงๆค่ะ ที่อยู่ดูแลแม่ คือเรียกหาได้ตลอดเวลา เวลาแม่ไปสุรินทร์นะคะ น้องสาววันขับรถไปให้ทุกวันเลยค่ะ วันก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ กศน.อำเภอสตึกค่ะ หัวหน้าหน่วยงานนะคะ ที่เขาเข้าใจค่ะว่าน้องสาววันอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์แล้วไปทำงานที่สตึก ส่วนแม่นะคะ ต้องไปให้คีโมฉายรังสีอะไรแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ทุกวันเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลสุรินทร์เขาก็ให้น้องวันนะคะ สามารถไปรับไปส่งแม่ได้ แล้วค่อยไปทำงานค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณหน่วยงานที่เรียกว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นภาระของน้องสาวค่ะ ส่วนน้องชายสองคนคือ <laughs> เขาก็มีภาระหน้าที่ของเขาเองนะคะ ซึ่งอยู่แล้วค่ะ ลูกสาวนะคะ จะดูแลและรับผิดชอบได้มากกว่าลูกชายค่ะ แล้วก็ยิ่งแม่เราเป็นผู้หญิงด้วย แล้วเราเป็นลูกสาวนะคะ มันก็เลยกลายเป็น ภาระน้องสาววันเขาก็จะขาดช่วงในการที่เขาจะหาเงินสำหรับครอบครัวเขา เพราะว่าการเป็นครูอย่างเดียว ในสมัยปัจจุบันนี้กับครอบครัวฐานะที่เราไม่ได้สุขสบาย ก็ลำบากนิดนึงค่ะ ลูกสองคนเรียนโรงเรียนราคาแพงนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่เขาต้องการให้ลูกได้เรียนที่ดีๆค่ะ ก็ว่าเขาไม่ได้อีกค่ะ เพราะว่ามันเป็นอนาคตของลูก พ่อกับแม่ก็คงอยากให้ลูกได้เรียนดีๆนะคะ มันก็เลยกลายเป็น ภาระส่วนตัวของน้องสาวเยอะอยู่แล้วนะคะ ขาดตกบกพร่องยังไง ในเรื่องของแม่เขาก็ช่วย support มา มันก็เลยกลายเป็นดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆ สามีวันไม่อนุญาต ไม่อนุมัติเงินให้วันเอามาไถที่ตรงนี้ แต่ วันจะพยายามค่ะ หาเงินเอามาไถที่ให้ได้ วันจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ วันก็ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้กำลังใจกับที่แปลงนี้กับฝันน้อยๆของวัน เหมือนต้นยูคาลิปตัสที่วันลงให้ดูตอนแรกนะคะ วันก็คิดว่าคุยกับน้องสาวว่า เราไม่ขายก็ได้นะ รอพี่สักพักค่ะ เผื่อว่าพี่มีเงินแสนนะคะ เอามาเลื่อยไม้กระดาน เราจะเอาไม้นี่นะคะ มาทำเป็น บ้านสวนได้สวยมากๆ แล้วมันเพียงพอมากๆสำหรับบ้านหนึ่งหลังหลังใหญ่ๆด้วยนะคะ วันก็จะขอสู้อีกสักตั้งหนึ่งค่ะ ขอดูอีกสัก1ปีนะคะ ว่าวันจะทำมันสำเร็จไหมกับการเก็บเงินมาเลื่อยไม้กระดานนี้นะคะ ก็ ต้องใช้เงินเป็นแสนจริงๆค่ะ แล้วก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่า ในสถานะที่เราบอกว่าเรา ไม่ได้มีเงิน มากพอที่จะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือฟุ่มเฟือยนะคะ ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามแผนค่ะ วันเป็นคนมีความฝัน แต่วันก็จะไม่เร่งรีบนะคะ วันรอระยะเวลาอย่างตอนนี้วันมีฝันเพิ่มละ อันแรกเลยต้องปลดหนี้ที่แปลงนี้ให้ได้ 2 จะเก็บเงินมาเลื่อยไม้กระดานค่ะ แล้วปีต่อไปวันจะมาสร้างนะคะ เป็น บ้านในสวนค่ะพี่ๆน้องๆ บุรีรัมย์นะคะ มีที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ ใครจะมาดูบอล ใครจะมาวิ่ง วันจะทำเป็นแบบลาน แบบเป็นบ้านที่มันมีลาน มีระเบียงข้างหน้ากว้างๆ เผื่อว่าใครมากางเต็นท์นอนที่ระเบียงหน้าบ้านกันค่ะนะคะ นี่คือความฝันค่ะ มันต้องสำเร็จ มันต้องได้ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ เพราะว่าฝันของวันเนี่ย มันไม่ได้มากมายมหาศาล ไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะ แต่วันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มันได้แน่ๆค่ะ บ้านที่วันเคยบอกลงให้พี่ๆน้องๆดูนะคะ งบประมาณ 4-5 แสนประมาณนั้น ถ้าเรามีไม้กระดานนะคะ เราอาจจะลดงบประมาณในการสร้างบ้านลงไปอีก เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อกระดาน เราใช้ไม้ แล้วมีคนบอกว่าไม้ยูคาเนื้อมันแน่นมาก ใช้สร้างบ้านได้เลยค่ะ เลื่อยไม้แผ่นกระดานไว้ก่อน แล้วปีต่อไปค่อยมาสร้างบ้านก็ได้นะคะ ส่วนพี่ๆน้องๆคนไหน อยากมาใช้ชีวิตแบบ บ้านสวนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ในอนาคตนะคะ ยินดีต้อนรับที่ฟาร์มมาลีวันค่ะ มาลีเป็นชื่อของแม่ วันเป็นชื่อของวันนะคะ แล้วเดี๋ยวรอชมความฝันของวันกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ ที่ให้กับ วันมาดามบ้านนาสวีเดน นี่เป็นสาเหตุของการตั้งชื่อช่องว่ามาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ วันเป็นสาวบ้านนาจริงๆ ไม่สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปคือตัวตนของวันจริงๆค่ะ ก็อยู่แบบนี้เป็นแบบนี้ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
วันจะพาผู้ใหญ่บ้านมาหัดหน่อเนี่ย
<laughs>
อะไรเนี่ย ใช่ โอ้โห ไม้ใหญ่ตันชิ้นเล็กๆก่อนไม่ได้เหรอ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทางน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
เป็นผู้ชายที่ไม่ต้องใช้คำว่าผู้ชายต้องทำนู่นทำนี่ได้ เพราะฉันทำไม่ได้ เฮ้ย ทำถุงห้อยไว้
ออกจากบ้านเข้าป่า
ต้นหอมอะไรไม่รู้
มาไกล โลกสดใส
โอ้ย
ชีวิตได้เรียนรู้
ต้นแคของยายเดี๋ยว
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวานเห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่
ต้นแค
สีสันสวยงาม เดินไก ไปตามสายน้ำ ไปมองความ
กลับบ้านกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ เที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
มาเป็น Madame บ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน